มัวทำอะไรอยู่
ลูกนั้นเก็บได้เหรอ
นัดยา
มันใช่เวลาหรือเปล่า
พี่ง่วง
นี่พี่ให้ฉันมาเที่ยวไร่แตงทำไม
เอ้า มันมีที่เล่น
มีที่เล่นอะไรที่ไร่แตง
เห็นแตงไหม
สุกแล้วสุกแล้ว
แล้ว
เห็นสี่ลูกเบลเลอร์เบลล่า
พี่ผ่านทุกวันไปตลาดไม่มีเจ้าของแล้ว
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
เออ
น่าขโมยไปขาย
ขายทำไมเล่า
แสดงว่าที่นี่ไม่มีเจ้าของใช่ไหม
ไม่มีคนเฝ้า
ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอะไรได้บ้างแล้ว
เตะเล่น
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริง
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่หย่นหนูเตะ
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่หย่นให้หนูเตะไง
หย่นคนที่ไหนเนี่ย
คุณวิจิตร
เออหย่นก็หย่นมาพี่หย่นมานะเดี๋ยวหนูเตะนะ
เอาหน้าเอาหน้า
เร็วๆ
ใครวะเฮ้ยใครวะตาดีๆมอง
เออ เฮ้ย
เอาเตะ มึงเตะไปทางงูนจะมันก็โดนกูเอง
เอ้าไม่รู้หรือไงเรา
เฮ้ยทำอะไรกันวะน่ะ
มาดิ
โดนแตงเราเล่น
เฮ้ย
เออเฮ้ย
โดนหน้า
เออไม่
เฮ้ย
เออ นี่แน่
ฮึบ หนูหย่นมั่งเดี๋ยวพี่เตะ
อ่ะหูหนักมาก
เอาลุง
เฮ้ย เออนี่ไป
ยังไงวะ
ไป นี่อีก
นี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พวกมึงทำอะไรอ่ะ
ที่ผายแล้วเจ้าที่
ทำอ่ะเจ้าที่พ่อมึงไง
ไม่มี
ไม่ใช่เจ้าที่
มึงเจ้าของสวน
เออ
ใคร
มึงทำอะไรอ่ะ
อะไรล่ะลุง
ทำอะไรกันนะทำอะไรกัน
มึงบ้าป่ะอีหนู
ก็ลุงไม่เห็นหรือไงหนูเตะแตงเล่นอยู่เนี่ย
ก็เห็นไงถึงได้มาด่าพวกมึงนี่ไง
ฉันกำลังสนุกสนานเลยเป็นอะไรเนี่ย
เออ
มึงรู้เปล่าว่าแตงสวนนี้เขามีเจ้าของ
เออ
ไม่เห็นมีเลย
เออ
มึงมาเหยียบเตะมาเตะแตกก็ไม่ได้นะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เสียหาย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่
แตงไม่มีเจ้าของ
ใช่
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงไม่เห็นมีป้ายปิดไว้เลย
ไม่เห็นปากป้ายเลย
ไม่จำเป็นต้องปักป้ายละกูเนี่ยเจ้าของ
ไม่ล้อมรั้วล่ะ
โอ้โหแตกหลายใบเลย
แตกเยอะเลยเนี่ย
เอางี้เอาตังค์มา
แล้วยังไง
ค่าเสียหาย
ค่าเสียหาย
อะไรตังอะไร
ก็มึงทำแตงกูแตกไอ้หนู
โอ้ยจะไม่พกตังค์หรอกวันนี้ฉันเสด็จเป็นการส่วนพระองค์
ใช่
อะไร
เป็นสามัญชน
3,000ไม่ต้องพูดเยอะอีหนูอีคนสวยเอามา
โอ้โหตั้ง 3,000 ไม่มีแล้ว
โลภมาก
3,000
ฉันไม่มี
เออ
ไม่มี
เออ
มึงพูดกันง่ายๆว่าไม่มี
เอาไม่มีอ่ะ
ใช่
ไม่มีงั้น ไอ้นิก
ทำไม
ตำรวจเด็กตำรวจเด้
จับเลยตำรวจจับ
เฮ้ย
ตำรวจเข้ามาจับมา
เลย
ลุง
เลย
หยุดสิ แหมเรื่องแค่เล็กน้อยเองแค่แตงโมไม่กี่ลูกทำไมต้องเรียกตำรวจได้เล่าเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ
แต่อีหนูไม่มีตังค์ให้ลุงก็ต้องเอาตำรวจมาจับเคลียร์กันไปเลย
ถ้าอย่างนั้นชดใช้เป็นอย่างอื่นได้ไหมล่ะจ๊ะ
มีเงินนะไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ทอง
ไม่มี
แล้วจะเอาอะไรมาชดใช้ไอ้หนู
ถ้าลุงอยากได้อะไรเราก็พูดมาสิ
อันนี้ไหมหนู
เป็นไรอ่ะ
ไอ้โรคจิต
จะปรับป่าเหรอ
เออ ให้ลุงจูบทีได้ไหมเล่า
แน่
สวยนะเนี่ย
ลุงจ๋าลุงจะมาจูบหนูได้ยังไงเล่าหนูจะเป็นผู้หญิงยิงเรือถ้าอย่างนั้นหนูจูบลุงแล้วกัน
โอ้โหจูบกลับด้วย
ผู้หญิงใจถึงเลย
นี่แน่นอน
อีหนู หนูจะจูบลุงจริงอะ
ใช่หนูจูบลุงแต่ว่ามันต้องมีข้อแม้กันด้วยนะ
พ่อแม่อะไรคะ
ลุงต้องหลับตาด้วยนะ
อ๋อหลับตาว่าอะไรทำไมถึงต้องหลับตา
มันจะได้ฟินฟินไงเล่า
มันจะได้ลุ้นระทึกอ่ะ
เอาอะ ไปต่อคิว
โอเค
ไปต่อคิวไปต่อคิว
เดี๋ยว รอดูเดี๋ยวรอดูเอาเลย
ไปหนูอ่ะ รับรางวัลก่อนให้ดูจัดด้วย
ขอบคุณ พี่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
หนึ่งขอบคุณค่ะ
รางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับน้องบูนะครับแล้วก็นัท
ค่ะ
ชัดเดอะคอมเมดี้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ
ตบย้ำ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  ไม่จ้ามาจะได้ตึกเลย
ไม่สู้
ยังไงก็ไม่ยังไง
จูบลุงจริงป่ะ
จริงสิจ๊ะ
พอหลับตาแล้วจูบนะ
ฉาจัง
หลับตาสิ
จริงไหมอีหนู
หนูเขินน่ะหนูไม่อยากให้ลุงเห็น
ได้เลย
หลับตานะ
โอเคค่ะ
นับ1 2 3อยากได้ใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าอยากแก้แค้นฉันไปเจอฉันได้ที่หลังวัดฉันเกสรหลานสาวของลุงเสกศึกจำเอาไว้แก
หลังวัด อีเกสร
เกสร
นี่ ติดไม่เห็น
เฮ้ย
อะไร
มึงมาให้กูจูบซะ
เฮ้ย
เละๆเทะๆกูก็เอา
ยังจะเอาอีกเหรออย่างเงี้ย
แปลกดี
แต่ชอบไหมอ๋อ
ชอบ
หลับตาก่อน
โอ้โหหลับตาด้วย
จริงหรือเปล่า
หลับตาก่อน
อย่าตบแบบเขานะ
ไม่ตบลุงซิฟินฟินไง
ถ้าตบกูเตะสวนเลยนะอีหนู
ไม่ตบ
จริงนะ
จริงๆหลับตา1
อันนั้นลุงหลับตา
2 3
ว้าว
ทำไมเล่า
เหม็นยังก็หนังควายเน่าอ่ะ
นี่ไม่ใช่ติงวอ จำไว้จะแก้แค้นกูไปเจอกูที่หลังเมนกูชื่อกระสือ
มึงใครอ่ะ
ว้าย
กูเอาไงอ่ะ
เอาไงเสียงหายหมดเลย
สร้างความแปลกใจให้กับเจ้าเสือครับ
เดี๋ยวรู้เด็ก
ไอเสือรู้นะกูตายแน่
แกตายแน่เลย เดี๋ยวรู้เด็กถ้าเรา
โอ้ดูกระแต
แตงแตกแดงแจ๋เลย
แตก
ไอ้เสือก
เออ
อย่าเพิ่งตาย
บอกกูหลับ
มันหลับมันหลับ
ทำไมไล่แตงเป็นอย่างนี้เนี่ย
ก็
กลัวให้มึงมาเฝ้าแล้วทำไมไล่แตงเป็นแบบนี้
นกพิราบมันจิกกิน
นกพิราบบ้านป้าลุงไงฮะตัวมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แล้วมันแตกตั้งหลายลูกใครมาทำร้ายใครมาเล่นบอกมา
มันมีผู้หญิงสองคนมากระทืบแตงมึง
มีผู้หญิงสองคนมากระทืบแตง
มันชื่ออีเกสรหลานไอ้เสกศึกอะ
อ๋อเรานี่อีกแล้วเหรอ
เหล่านี้เลย
มันอยู่ไหนตอนนี้
มันบอกว่าถ้าอยากเจอมันให้ไปหลังวัดนู่น
เออ
หลังวัดเหรอ
เอออย่าไปทำอะไรมันเลย
ตามฉันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเสือยา
เฮ้ยผู้หญิง
ไอเสือเดี๋ยวแม่มึงด่าไอเสือกลับบ้าน
อย่าลูก
เกิดเรื่องอีกแล้วครับเจ้าเสือ มีแต่คนคอยจะรังแก
แก่ปูนั้นแล้ว ทำไม โดนตบเมื่อกี้ไม่เข็ดเหรอไอ้แก่
โอ้ย
นี่มึงเจอหลานกู
อ๋อ
เยาะเย้ยด้วย
หลักฐานผูกตัวแล้ว เมื่อกี้นี้ตบลุงฉันแล้วก็ว่าลุงฉันว่าไอ้แก่
มีปัญหาอะไร
นี่แสดงว่าคุณและคุณปู่ของคุณ
ปู่พ่อ เป็นผู้หญิง
แต่งหน้าสวยขนาดนี้
ใช่
นี่ทุเรศที่สุดเลย
สุด
คุณน่ะทุเรศ
ๆมาด้วยกันจะต่อย
ผู้หญิงนะ
ฝนจะตกแรงนะเดี๋ยวคิ้วหลุด
มีปัญหาอะไรไหมเจ้าเสือ
คุณ เอ้ยคุณรู้จักผมด้วยเหรอ
ใครแถวย่านบ้านเนี้ยต่างก็รู้จักเจ้าเสือกันทั้งนั้น
โธ่ ใช่
ปากร้ายใจก็ร้าย
ใช่
คนอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าเกิดมาเป็นมนุษย์
สมชื่อมันเนี่ยมันชื่อไอ้เสือมันกระดูกมันเสือ
ใช่
คุณเกสร
ทำไมเหรอ
คุณก็ชื่อเสียงเรียงนามดังเหมือนกันนะ
ทำไมจะไม่ดัง
ปากร้ายหน้าสวย
ธรรมดา
แต่ไม่รู้ว่าใจจะดีหรือเปล่า
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมเนี่ยไม่อยากจะมีปัญหาเพราะแม่ผมเนี่ยสั่งมาอย่าให้ไปมีเรื่องมีราวกับใครเขา คุณทำไร่แตงผมเสียหายเนี่ยขอเงินค่าชดใช้สัก กี่ประมาณกี่ลูกวะไร่หนึ่ง
ประมาณ 3,000 น่ะ
เอาขอแค่สัก 2,000 นะผมลดให้จากลุงนะ
มีรถให้ด้วยนะเนี่ย
นี่หลานกับลุงเนี่ยไม่ต่างกันเลยเนาะ เงินทั้งนั้นเลย
มันคือค่าเสียหายที่คุณต้องรับผิดชอบครับคุณเกสร
แต่ฉันทำไปโดยที่ฉันไม่รู้
คุณจะไม่รู้ได้ยังไง
เออ
สถานที่ทุกสถานที่มันมีเจ้าของของมันอยู่แล้วคุณเป็นเจ้าของไร่แตงหรือยังไงแล้วคุณไปทำลายมันน่ะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคนไม่รู้คือคนไม่ผิดนี่ฉันไม่อยากจะมีปัญหาด้วยนะหลีกทางฉันไป
คุณเอามา 2,000 แล้วผมจะหลีกทางไปเลย
เอามาเลย
ไม่มีต่อให้มีก็ไม่ให้
<laughs>
หัวเราะอะไร
มึงใช่
เพื่อนเล่นเหรอ
ถ้าหากว่าไม่มี 2,000 งั้นผมขอ2 ทีก็แล้วกัน
ว้าว
พูดจา
พูดจาน่าเกลียด
เกสรไม่สะดวกฉันสะดวก
เออ ไม่เอา
พี่กระสือ
ชื่ออะไรนะ
กระสือพี่กระสือ
อ๋อที่บอกให้ไปเจอหลังเมนนี่คือมึงเหรอ
ใช่ฉันเอง
กูขอคุยกับเกสรก่อนกระสืออย่างมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินขี้ที่หลัง
ระวังตัวนะ
ไม่ต้องห่วง
เอาอย่างนี้ดีกว่า มาดูกันระหว่างจมูกกับมืออะไรจะไวกว่ากัน
หมายความว่าไง
เจอแน่
นี่ อย่ามาใช้ความเป็นผู้ชายลวนลามผู้หญิงนะฉันสู้คนนะรู้ไหม
ระหว่างจมูก
แดกจำรูนเข้าไปเหรอ
จำรูนสิคุณบอล
รับขันจำรูนมา
อ๋อถึงว่าสิ
รับไม่ครบเลย ผู้ชมจะถือ
ไปทางมณีแดงเลยหลังๆอ่ะ
ผู้ชมจะถือข้างใน
น่ากลัว
เรามาวัดกัน ดูก็ได้
ทำไม
จะถือข้างใน กันแล้วนั้น
ฉันไม่กลัวอะไรจะบอกให้
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบ
จะจูบเสียให้หลบไม่ทัน ขอเสียงหน่อยครับแม่ๆครับถ้าเกิดวันนี้ FC ครอบครัวนาด้อมหัวใจนะสุริรัตน์ด้อมลิงด้อมบูลุงจลัดทุกๆด้อมที่มาอยู่หน้าเวทีใครอยากให้ผมจูบแบบแนบหนังแนบเนื้อขอเสียงหน่อยครับ
เอาเลยเอาเลย
แม่ใจเย็นก่อนแม่ใจเย็นก่อน
ที่กรีดกันเนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นเลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวขอล้างลิ้นกัน
เออมึงล้างลิ้นทำไมมึงไม่ได้เลีย
ว้า
มึงหอมไอ้บ้า
คุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณน้องทุกคนคะหนูเป็นผู้หญิงนะแล้วที่กรีดกันเนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ใช่
เราต้องอยู่พูดเดียวกันสิคะ
ใช่
จะให้เขาหอมหนูไม่ได้ดูสิเนี่ยฝนกำลังตกกำลังแฉะเลย
อะไรนะ
กำลังเปลี่ยนแฉะเลยเนี่ย
กำลังเปียกแฉะเลย
เดี๋ยวซับให้
ไอ้ทุเรศ
โอ้
ดูสิเนี่ยไอ้คนแบบเนี้ยจะให้เขาหอมอยู่ได้ยังไง
นี่ กูจะบอกให้มึงซับยังไงก็ไม่แห้งหรอก
ทำไม
ที่ผายฟองน้ำอันนิดเดียว
ฟองน้ำแท่งเลยนะ
แกนี่
ขอแม่พี่ทางไลฟ์สดด้วย
ขอเสียง
พี่ๆทางไลฟ์สดแม่ๆทางไลฟ์สดให้เกียรติหนูนิดนึงนะคะเขาจะจูบหนู
อ่า ใช่
ใครอยากให้หนูตบ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
เบาว่ะ
เฮ้ย
ไม่เบา
ได้อยู่ได้อยู่
กูคิดว่าเขาน่าจะดูแบบโซ่แส้กุญแจมือ
โอ้
ซาดิสอะ
พ่อจ๋าแม่พ่อจ๋าแม่จ๋า
ใจเย็น ส่งเสียงให้หน่อยป้า
ถ้าอยากให้หนูจูบไปแน็กขอเสียงหน่อยค่ะ
ดังกว่าว่ะ
ดังกว่ากูนะ
บทนี้ไม่มีนะ
ฮะ
บทนี้ไม่มี
กูทำ challenge ไว้ช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย
ตั้งแต่ live TikTok นี่แหม
มันทำอะไร
live TikTok
ไลฟ์ TikTok โอ้โหทำ challenge ด้วย
เอาให้หัวใจกูแล้วกูพังปากไปบอกกูจะหอมมึง
เดี๋ยวกูเล่นฉากนี้ก่อนนะ
ฮะ
มึงไปล้างจมูกรอกูก่อนไปล้างยานัดก่อน
กูเช็ดมาแล้ว
มึงเอาน้ำเปล่าล้างยานัดก่อนเดี๋ยวกูขอตบจูบดูก่อนเดี๋ยวกูจูบ
กูไม่ไหวแล้วเลย
ทนไว้ก่อนกูทนก่อน
นี่แกมาช่วยฉันก่อน
ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเลย
เอาแล้วครับ
ต้องเล่นต่ออีกเยอะนะ
ต้องบูสู้เขาลูก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบ้าตาโอ้โหเบ้าตาโอ้โห โอ้โห
สุดยอด
มาทำแบบนี้ได้ยังไงอะลูกเขามีพ่อมีแม่นะ
พ่อแม่
มีพ่อมีแม่
เหนอเลย
รู้เนี่ยปากซีดเลย
เฮ้ยมันอยู่ที่นี่หมดแล้วไงไม่ซีดได้ไงอะ
สู้
ถือสิ
สู้ๆนะสู้ๆนะ
กล้าจูบกูเหรอไอ้เสือ
ทำไมจะได้ไอ้แน็กแล้วเหรอพี่
งง
เกือบแล้ว
ไอ้สิงไอ้เสืองงอยู่
ไอ้จริงไอ้เสือไม่เป็นไร
กล้าจูบเหรอ กูก็กล้าตบ
โอ้โห
โอ้ย
ตบจริงดังชัด
นี่
นี่
ปล่อยนางเนาะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหไม่ยอมเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมีลั่นอีกลั่นอีกลั่นโอ้โหเรื่องอะไรวะเนี่ยคนภาคไม่ไหวแล้ว
เอวเอวเอว
โอ้
นี่
พี่สอน
อย่าไปยอมมันจูบขนตาหนูจะหลุดเลยเนี่ย
อย่าไปยอมสู้มันสู้มัน
วางการไปแล้ว
โอ้ย
ไม่สะทกสะท้าน
โอ้โห
แก้แค้นให้ด้วย
มาแล้ว
สภาพเหี้ยอย่างนี้ยังจะเอาอีกเหรอ
มันทำ challenge นะดิ
อ๋อทำ challenge ทำ challenge
ช่วยกูหน่อยกูขอกูให้200
พบให้ด้วย
กูต้องจูบ
ที่ไม่ยอม
อย่างนี้กูต้องตบมือดิ
อีนัทอิจฉา
มือถึงจูบกู
อีนัทยืนอิจฉาอีนัทยืนอิจฉาอิจฉาอิจฉา
ปล่อยแม่งขายน้ำส้มเถอะ
เดี๋ยวเขามีปัญหากันอยู่นะเขาจะเป็นตัวนี้
กูต้องตบมึงมึงต้องตบกู
ไม่ยอมถอยเดี๋ยวนี้
ไม่ถอย
กูจะถอย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ฮะ
คืออะไร
รัวไงพี่เกถอยก่อนนะ
พี่เกถอยก่อน
เขารู้เขาพิพาทระดับนี้แล้วมึงไม่ต้อง
<laughs> กูเคย
โอ้โห หมายทำเป็นระนาดป่าโมกไปได้มึง
ไม่
กูต้องตบมึงกูต้องตบมึงกูต้องตบมึงไงมึงถึงจูบกูไง
โอเค
ใช่ไหม
ได้ทุกอย่างเลยเนาะผู้ชายเนี่ย
มึงอย่าแรงนะเหี้ยกูไม่ค่อยจะดีอยู่
เอาแบบไอ้บูตบดีกว่าลูกเดี๋ยวตบดีกว่าพี่ตบเอง
นี่กูไลฟ์ TikTok ทำ challenge หูหอมน้องบูมั่งดีกว่าเว้ย
แน่
ไม่เอา ที่ไม่เอานี่ไม่ใช่อะไรนะหึงไอ้เมิร์ฟ
ชอบพี่แก้มชอบแบบ
เราไม่เมิร์ฟ
ได้กันแน่กู
ให้ทำอะไร
ตบเขาแล้วจูบพี่
ให้หนูตบพี่
เออ
ใช่
จูบพี่
เดี๋ยวกูจูบมันเพราะฉะนั้นมึงเบาๆ
โอเค
อันนี้นะหนูยิ่งตบแรงมันยิ่งจูบพี่แรง
ได้
กูเอาแค่เบาๆเอาแค่สำเร็จพอ
สำเร็จอะไร
สำเร็จ
สำเร็จการจูบ
สำเร็จการจูบไงไอ้เหี้ย มันไม่สำเร็จความไฟ
มา ไป
ไปวิ่งหนีไป
เอาพี่ตบไม่เหรอ
ตบเอง
ป้า
เก่งรอแล้ว
มึง
โอ้ยเคลิ้มเคลิ้มครับ คุณผู้ชมเคลิ้ม
โอ้ไอ้เสือไอ้เหี้ยจกกระปกกู
ไปกูเริ่มกลัวมึงแล้ว